ก็สวัสดีกันด้วยกับช่องนายช่างอีกสักรอบนะครับ เข้ามากับแผง อิเล็กโทรลักนะครับ อิเล็กโทรลัก ตัวธรรมดา 12,000 BTU อาการมดเข้านะครับตัวนี้นะครับมดเข้าแล้วก็ผมก็ได้เอามดออกหมดแล้วนะครับ อาการมดเข้า ก็มอเตอร์ยังเป็นมอเตอร์ธรรมดาครับตัวนี้ ยังไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ตรวจเช็คไม่ค่อยยากไม่ยากครับไม่ยาก ก็อาการมอเตอร์ไม่หมุนก็ ถอดแจ็คนะครับ ถอดแจ็คแล้วก็ตรวจเช็ค ตัวฟิวส์ด้วยครับมันจะมีฟิวส์อยู่นะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่ด้านในนะครับ ก็ฟิวส์ของมอเตอร์นะครับส่วนนี้นะครับ ก็มีสายสีขาว ประมาณนี้นะครับมันจะมีฟิวส์อยู่เส้นชุดหนึ่งนะครับ อาการนี้คืออาการมอเตอร์ไม่หมุนนะครับมดเข้านะครับมดเข้า ก็อย่าลืม มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์สำคัญนะครับ ตรวจเช็คฟิวส์ก่อนก็ จ่อไปที่ตัว สายขาวนะครับสายขาว ส่วนนี้แล้วก็ไปหาฟิวส์ ผ่านฟิวส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปหามอเตอร์สีขาวเป็น common นะครับเป็นไฟ common ก็เช็คฟิวส์ก่อน ก็ฟิวส์ทำงานปกตินะครับก็ผมก็ได้ทำการ ขีดไว้แล้วครับ ให้ถึงเส้น ลวดนะครับว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เช็คความต้านทานของมอเตอร์คร่าวๆนะครับ มีความต้านทานนะครับ ตัวนี้มันจะมีชุดเซ็นเซอร์จับ รอบมอเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามเส้นนี้นะครับ สามเส้นนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จับรอบมอเตอร์นะครับแต่ไม่ใช่เป็นอินเวอร์เตอร์นะตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดา นะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับอาการนี้ แล้วก็มาไล่มานะครับไล่มา ไล่สายมานะครับ ไล่สายมาด้านนี้ จุดนี้เป็นช่องเสียบ แจ็ค ถอดแจ็คก่อนครับ มันมีสองชุดนะครับ อิเล็กโทรลัก สายนี้เข้า เห็นนะฮะ สายนี้เข้ากับตัวนี้ชุดนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะผ่านชุดนี้เข้าตัวนี้เข้า IC นะครับ แล้วก็มี ฝาครอบของ IC ครับ ฝาครอบไม่ถอดยากนะถอดยาก ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวสักครู่ โอเค ตัว IC นะครับ เนี่ยบักกีก่อนนะครับ วัดยากนะครับมันจะมี วัสดุเคลือบอยู่ มันมี ส่วนของ อุปกรณ์เคลือบอยู่นะครับเป็น เคลือบป้องกันมดนะครับ ต้องบักกี้ใหม่ให้มัน เป็นตะกั่วใหม่นะครับ วัดง่ายกว่านะ แล้วก็เวลาถอดง่ายนะครับ สำหรับอาการมอเตอร์เสีย ถ้ามอเตอร์ไม่เสียนะครับอาการมอเตอร์ไม่หมุนก็ ให้ตรวจเช็ค IC นะครับถ้าไฟเข้านะครับไฟเข้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ตรวจเช็ค IC นะครับ IC นะครับ IC ถึงกันนะครับเดี๋ยวต้องถอด IC ออกมาครับ มอเตอร์ไม่หมุน IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้สำคัญนะครับ ครับ ช็อตกันอยู่นะครับ ไฟเข้าเรียบร้อยนะครับไฟเข้าเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวถอดขา IC มาครับ แต่ถอดยากหน่อยนะครับ ติดกรอบตัวนี้นะครับเพื่อป้องกันอะไรไม่ทราบนะครับหรือป้องกันการระเบิด ไปโดนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ มันจะมี เป็นโลหะ ครอบอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่รู้ว่าป้องกันสัญญาณรบกวนหรือป้องกันการระเบิดแล้วไปโดน ไปหาอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับตัวนี้เสียบ่อยไอซีตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของ IC ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของน่าจะเป็น U2 นะครับ U2 U2 ถอดยากนิด ต้องใช้การข่ม ออกไปแล้วนะครับหลุดไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเติมอีกที ต้องการใช้การข่มใช้ความรุนแรง ออกไปแล้วร้อนมาก โอเค ตอนนี้นะครับ เป็นเหมือน ไว้ระบายความร้อน หรือว่า ไว้ป้องกันผมว่าน่าจะป้องกันเวลาไอซีระเบิดไม่ให้ไปโดนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ก็มาแล้วครับไอซีตัวนี้นะครับ ตัวนี้อันตรายกว่าเพื่อนครับ ดูยากด้วยดูไม่เห็น R35 นะครับ R3BMF5 นะครับตัวนี้นะครับเบอร์นี้นะครับ R3BMF5 ก็ถอดนะครับเพราะวัดเมื่อกี้มันช็อตนะครับมันช็อตขาชุดนี้นะครับ มันช็อตกับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจถอดมาเช็คด้านนอกนะครับ ถอดยากนะที มันเป็นปริ้นสองชั้นนะครับ เป็นปริ้นสองชั้น หลุดแล้วครับ หลุดมาแล้ว นะครับหลุดมาแล้ว ตรงนี้ครับดูตำแหน่งนะครับ มันช็อตอยู่ครับ แต่ว่าเราวัดในแผงบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เช็คกันอยู่นะครับใช่นะครับช็อตอยู่ ขา4กับขา1ช็อตกันอยู่ ก็เดี๋ยวต้องหาซื้อ IC ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ IC ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา test อีกรอบนึงนะครับR3BM F5 นะครับตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็นายช่าง มาแนะนำการตรวจเช็ค IC ภาคจ่ายไฟนะครับ เข้าหา มอเตอร์ เข้าหามอเตอร์คอยล์เย็นของแผงอิเล็กโทรลักซ์นะครับ ก็พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับงานช่าง ของนายช่างกันด้วยนะครับ ก็ส่วนของไฟนะครับให้เราวัดนะครับ ชุด switching นะครับไฟ300นะครับ แล้วก็ฟุตภาคจ่ายไฟ ส่วนนี้ก็คือแจ็คเข้าหา มอเตอร์นะครับ แล้วก็ย้อน เช็คย้อนกลับไปหานะครับ เข้าขาที่7ขาที่8นะครับ ขาที่8ของ IC นะครับ มาจ่ายเข้านี้มานี้นะครับ ออกนี้ แล้วก็ออก common ของมอเตอร์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับกับการ ตรวจเช็ค แผง Electrolux 12,000 BTU นะครับผม ก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับงานซ่อมของนายช่างด้วยนะครับ ก็มีลงกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ พอเป็นเทคนิคให้เพื่อนๆดูวิธีการวัดและวิธีการถอดนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ